สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ค่ำคืนนี้ อากาศเย็นยะเยือก ชวนให้นึกถึงเรื่องราวในอดีต ที่ยังคงเล่าขานกันต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมอันลี้ลับ บ้างก็เป็นอวิชชา บ้างก็เป็นมนต์ดำต้องห้าม ซึ่งล้วนแต่มีที่มาที่ไปและผลลัพธ์อันน่าสะพรึงกลัว ผมในฐานะนักเล่าเรื่องอาวุโส ขอพาท่านย้อนอดีตไปสู่หมู่บ้านเล็กๆชายป่าแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งมีเรื่องราวของหมอเอก ผู้ไขความลับแห่งอวิชชาและมนต์ดำต้องห้าม เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นที่บ้านริมคลองของชาวบ้าน นามว่านายมี ชายหนุ่มผู้ขยันขันแข็ง แต่มักมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอยู่เสมอ สาเหตุก็มาจากยายสาย แม่ม่ายข้างบ้าน ที่ขึ้นชื่อลือนามเรื่องฝีมือปรุงยาเสน่ห์และมนต์ดำต่างๆ แกเคยอิจฉานายมีมาตั้งแต่ยังเด็ก เพราะนายมีมีบุตรสาวแสนสวย นามว่านางแก้ว ซึ่งเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั้งหมู่บ้าน รวมไปถึงไอทิศหลานชายของยายสาย ที่ตาคอยแต่จะเกี้ยวพาราสีนางแก้วอยู่ร่ำไป ทีนี้ก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับนายมี อยู่มาวันหนึ่ง นายมีรู้สึกไม่สบายตัวอย่างแรง อ่อนเพลีย ไม่มีแรงจะทำมาหากิน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ยังแข็งแรงดีอยู่ ยิ่งกลางคืนยิ่งทรมาน ปวดหัวคลื่นไส้ราวกับถูกของ อาการเช่นนี้เป็นอยู่หลายวันจนกระทั่งชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ไอ้มีมันเป็นอะไรไปวะ ชาวบ้านสุบสิบกัน ดูสิ ผอมโซลงทุกวัน อันว่าอาการของนายมีนั้น มันไม่ใช่การป่วยไข้ธรรมดาธรรมดา มันคือผลพวงจากการถูกของที่ยายสายใช้มนต์ดำทำร้าย เพราะยายสายไม่พอใจที่นายมีหวงแหนบุตรสาว ไม่ยอมให้นางแก้วไปข้องเกี่ยวอะไรกับไอทิศของนางเลย ทีนี้เรื่องราวก็เริ่มพลิกผัน เมื่อนายมีทนไม่ไหวจึงไปปรึกษา หมอเอก ชายชราผู้สันโดษที่มีกิตติศัพท์ลือเรื่องเป็นผู้รู้เรื่องราวลี้ลับต่างๆ มากมาย ทั้งมนต์ดำ อวิชชา และวิชาอาคมที่คนทั่วไปไม่กล้าแตะต้อง หมอเอกเมื่อได้รับฟังเรื่องราวของนายมีแล้ว ก็พิจารณาดูอาการอย่างละเอียด ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ไอ้หมีเอ๋ย มึงถูกยาเสน่ห์ของยายสายเล่นงานเข้าให้แล้ว ยาของมันไม่ใช่ธรรมดา มันใช้มนต์ดำลงอาคมทำให้คนหลงไหล แต่ถ้าใครไม่เล่นด้วย มันก็จะเล่นงานกลับ หมอเอกอธิบายต่อนายมีถึงกลไกของมนต์ดำที่ยายสายใช้ ว่ามันไม่ใช่แค่ยาเสน่ห์ แต่เป็นการผูกมัดดวงชะตาทำให้ผู้ถูกกระทำอ่อนแอ สิ้นหวัง และหากทนต่อไปเรื่อยๆ ก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ อันว่าหมอเอกนั้น แม้จะรู้ถึงอันตรายของมนต์ดำ แต่ด้วยความที่เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในกฎแห่งกรรม ก็ไม่ได้ใช้มนต์ดำตอบโต้กลับไป แต่กลับใช้วิชาของตนเอง เพื่อคลี่คลายมนต์ดำของยายสาย ทีนี้หมอเอกก็ลงมือปรุงยาถอนพิษ ที่มีส่วนผสมของว่านยาหายาก และเสกด้วยมนต์อาคมโบราณ ขณะที่กำลังจะนำยาไปให้นายมีทาน ยายสายก็สัมผัสได้ถึงพลังอำนาจที่กำลังจะทำลายมนต์ดำของตน จึงส่งผีตายโหงที่ตนเองเลี้ยงไว้มาขัดขวาง ปรากฏว่าบรรยากาศรอบๆบ้านหมอเอกก็พลันมืดมิด เกิดลมพายุพัดกระหน่ำ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังไปทั่ว เหมือนผีร้ายกำลังเข้ามารุมล้อม ทีนี้หมอเอกก็ไม่หวั่น ท่านหยิบตะกรุดดอกใหญ่ขึ้นมากำไว้แน่น แล้วบริกรรมคาถา อันว่าคาถาของท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เพียงไม่นานแสงสีทองก็สว่างวาบขึ้นมา ขับไล่ผีร้ายให้กระเจิงไปสิ้นสิ้น เสียงโหยหวนค่อยๆจางหายไป ปรากฏว่าที่แท้แล้ว ผีตายโหงตนนั้นคือ ไอทิศหลานชายของยายสาย ที่ถูกยายสายใช้มนต์ดำครอบงำจิตใจ ให้กลายเป็นบริวาร รับใช้ในการกระทำความผิดทั้งปวง เพราะไอทิศนั้นเองที่ถูกยาเสน่ห์ของยายสายทำให้หลงรักนางแก้วหัวปักหัวปั๊มยอมทำทุกอย่างตามที่ยายสายสั่ง ทีนี้ด้วยอำนาจมนต์อาคมของหมอเอกที่เข้มข้นด้วยกฎแห่งกรรมที่ว่าทำสิ่งใดย่อมได้รับสิ่งนั้น มนต์ดำของยายสายก็พลันเสื่อมคลายลง ยายสายที่กำลังนั่งรอผลอยู่ณที่พักของตนก็พลันป่วยหนัก อาการหนักกว่านายมีเสียอีก ร่างกายซูบผอม ดวงตาขวางกล้า ท่าทางเหมือนกำลังจะสิ้นใจ อันว่าผลกรรมที่ยายสายได้ก่อไว้ ได้ตามสนองตนเองในที่สุด ด้วยการที่นางใช้มนต์ดำทำร้ายผู้อื่น หวังแต่จะให้ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ และผลกรรมนั้นก็ได้ทำลายชีวิตของนางเอง ส่วนไอทิศที่ถูกครอบงำก็ได้สติกลับคืนมา เห็นสภาพของยายสายแล้วก็เสียใจเป็นยิ่งนัก สำนึกผิดที่หลงเชื่อยายสายมาตลอด ทีนี้หมอเอกก็จัดการถอนมนต์ดำที่ไอทิศโดนครอบงำออกไปทำให้ไอทิศกลับมาเป็นปกติ และได้แต่มอบตัวรับผิดต่อชาวบ้าน ส่วนนายมีนั้นเมื่อได้ดื่มยาของหมอเอก อาการก็ค่อยๆดีขึ้นจนหายเป็นปกติ กลับมาแข็งแรงดังเดิม นางแก้วเองก็ยังคงรักและเคารพในตัวบิดาเสมอ ส่วนยายสายนั้นหลังจากนั้นไม่นานก็สิ้นใจตายไปในที่สุด เป็นที่น่าเศร้าสลด แต่ก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ที่ผู้ใดทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลกรรมนั้นตอบสนอง เรื่องราวของหมอเอก ผู้ไขความลับอวิชชาและมนต์ดำต้องห้ามนี้ เป็นเครื่องเตือนสติให้เราทุกคนได้ตระหนักถึงกฎแห่งกรรม
อันศักดิ์สิทธิ์ ว่าการกระทำใดๆ ที่มุ่งร้ายต่อผู้อื่น ย่อมไม่นำมาซึ่งความสุข แต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การทำความดีต่างหาก คือหนทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ และแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง เทอญ